ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคน ก็มาพอกันนะครับมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยว เอาหวยลาวมาฝากนะครับมื้อนี้ไอ้หวยลาวออกเนาะหวยลาวพัฒนานะครับ อันนี้เป็นหวยใหญ่เด้หวยรัฐบาลนะ ก็เอาให้เอาตามนี้แหละ นะครับ เอาอยู่ในกรอบนี้ละ เป็นเลขล่างนะครับ เดี๋ยวเอา หวยลาวนะงวดที่แล้วมันเป็นตัวกลับนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาลงให้คือเก่านะครับ เอ่อหวยลาวนี่ ผมได้เขียนได้ไอ้นั่นออกมาแล้วนะครับ งวดนี้ ให้เป็นตัวนี้นะครับ ไปแล้ว สี่ แล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด เนี่ยคือว่าแม่นเลขสามจัน อ่ะ เป็นเลขสิบชุดนะหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบสิบชุดนะครับ จริงก็ว่าให้ซื้อเบิดทุกตัวนั่นแหละนะ ให้ซื้อทุกทุกหางนะครับ ที่นี่ ถ้าว่าเน้นนะครับ ให้ไปที่ สามศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็ สามเจ็ด สามแปดนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะ จากสิมาบ่มาเด้ <laughs> ก็อย่าไปเอาเอ่อ อันนั้นปานใดนะครับก็คืองวดที่แล้วนั่นแหละ ผมก็เน้นให้ยกสามที่เอ่อเป็นเลขสิบชุดคือกันนะครับแต่ผมเขียนเป็นสามแถวแบบนี้ จะได้สิบชุดแต่ก็เน้นให้ไปสี่หางมันออกสองหกเด้มันไม่ได้ออกหกสองนะ มันออกสี่เก้าสองหก งวดนี้คือกันนะครับ อาจจะออกสี่ศูนย์สามเจ็ดนะก็คือเป็นอย่างจังจังจับหลายหางแน่ก็ กะว่าให้มันเป็นบนล่างนะครับ แต่ว่าศูนย์ มักศูนย์อยู่งวดนี้ผมว่า น่าจะมานะเพราะเลขเล่านี่ศูนย์มันสิมาดุ นะครับ ก็ถ้าบ่แม่นสามศูนย์กับสามเจ็ดสามแปด บ่ซั่นก็สามศูนย์สี่ศูนย์นะแต่พวกนี้ก็อย่าถิ่มนะครับให้ซื้อไว้ทุกตัว แต่ว่าอ่าบ่ต้องบ่ต้องอันนั้นนะก็ ตัวเน้นนี่ก็ให้หนักขึ้นมาแน่นะครับ เป็นหวยลาวเด้อ อันนี้เอาหวยลาวมาฝากนะครับ สำหรับหวยใหญ่ก็นี่แหละ เดี๋ยวจะเขียนใหม่ให้ดีๆอยู่ นะก็ลงไว้ตั้งแต่ โดนเติมแล้วละ อืม อันนี้ก็เป็นเลขบน นะบนส่วนบนล่างส่วนล่างอันนี้บนนี่ ส่วนมากบ่แม่นส่วนมากดอกมันเป็นเลขสิบชุดคือกันนะครับแต่ว่ามันก็หลายหาง แต่ส่วนตัวผมผมอยากให้ซื้อ นั่นแหละอ่าเก้าหางนะครับแต่ว่าเอ่อ ที่ผมชอบชอบก็จะมีแปดสามนะผมคิดว่า เพราะว่าอ่าหนึ่งสองสามนี่มันเด่นนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดเก้านี่เด่นเจ็ดแปดเก้านี่ติดหนึ่งตัวหนึ่งสองสามติดหนึ่งตัวนะ อย่างที่ผมเอ่อเคยลงให้นะครับ <coughs> นี่ ถ้าเบิ่งยังสี่เดี๋ยวพี่น้องงงแท้ๆมันเข้าของมันทุกสูตรนั่นแหละเพียงแต่เฮาจับเลขบ่ถูกนะครับ อันนี้ได้สี่ห้าหก อันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าถ้าเกิดเอาแต่สองสูตรนี่จับกันนะ ก็จะเป็น แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม นะ นี่ก็ชนที่แปดแปดเก้าศูนย์นี่ชนกันแล้ว ที่นี่จับแบบบ่ประมาทผมก็เลยจับตัวนี้เพิ่มอีกตัวนึงนี่เก้าศูนย์นี่ นะ แต่ว่ามันก็อยู่สูตรเดียวกันนะเก้ากับศูนย์นี่ก็ได้ เก้าศูนย์นี่อยู่สูตรเดียวกันถ้าเกิดว่ามันบ่แม่นอ่า นี่ละมีให้เห็นนั่นละหนึ่งชุดนะครับ แต่ส่วนตัวผมมักแปดสาม นะแปดสองแปดสามมานี่ละ แล้วก็เจ็ดสองเจ็ดสาม หรือว่าเก้าสิมาอีกบ่ถ้าเก้ามาก็เก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามอย่างประมาณนี้นะครับ เลขล่างกะที่แรกก็เขียนให้ว่าเป็นแบบนี้เนาะ ที่นี่ว่า เอ่อ มาคิดคำนวณเอาแค่ เอาแค่สูตรสองสูตรนะ สองสูตรมาจับกัน มันก็จะได้เลขออกมาประมาณนี้นะครับ เลขล่างตายตัวหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะอันนี้เป็นของอ่า ยามูออกศึกนะครับฝั่งนี้ยามูออกศึก ฝั่งนี้เป็นของหวยสูตรทำมือนะ หวยสูตรทำมือได้สี่ตัวคือกันนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันชนที่เลขแปดกับเลขศูนย์ ถ้าศูนย์มากกับสามศูนย์กับห้าศูนย์แต่ถ้าแปดมาก็เป็นแปดห้ากับแปดเจ็ด เก้ามาเป็นเก้าสี่เก้าห้าหรือว่าสี่เก้าคือเก้านะมันเลขตัวเดียวกันแหละ <coughs> แล้วก็ ตัวนี้ก็ยาวมองขามได้สี่หนึ่งนี่ก็ได้ นะครับ ครับ <coughs> รู้สึกถ้าบ่อันนั้นอีหลีแปดหารู้สึก ติดเลขดังเลขอันจักดังมาจากทางใดดอกนะ แปดหานี่ พี่น้องคือสิซื้อบ่ได้แล้วล่ะเบิ่งส่ง แต่ผมได้แล้วลอตเตอรี่ผมได้มาสองใบนะครับแปดห้า นะเป็นเลขล่างรุ่นเลขล่าง กับห้าศูนย์ แล้วก็เก้าสี่นะ เฮ็ดน้ำซื้อน้ำแล้วเฮ็ดเราบ่ซื้อจังใดเนาะ <laughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้เอาแค่หวยลาวมาฝากให้เอาตามนี้เด้อหวยลาว ยี่สิบจุดสามศูนย์ นะครับ นะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจังสิมาไอ มาจับเลขใหญ่นะเป็นเลขสามตัวบน นะครับ ให้แล้วก็มาคัดอ่า ให้มันเหลือน้อยชุดกว่านี้ นะ เลขบนนี่เดี๋ยวจะมาคัดให้มันเหลือหน่อยชุดกว่านี้แต่ว่า ผมต้องเขียนให้เบิ่งเบิดเพราะว่าบางที่กระดวงของพี่น้องเนาะ จานว่าสามศูนย์ตรงกับทะเบียนรถ หรือว่าเก้าศูนย์บ่หรือว่าเจ็ดศูนย์ผม ผมจับทุกตัวนะ เพื่อที่ว่าบ่ให้มันหลุดนะครับ ถ้าผมจับหลายชุดปานนี้มันบ่น่าหลุดดอกปกติผมสิจับให้แค่ สามสี่หางแล้วก็ฟันให้แค่หางเดียวนะครับแต่ของแต่ละงวดละงวด เดี๋ยวก็สิฟันให้คือเก่านั่นล่ะ นะ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ